มาเรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะ
ครับ
กลับมา
อืม
motoring นะคะ on air ในช่วงของการอัปเดตนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นของรายการนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือ Auto Salon นั่นเองนะคะก็คือเกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนหน้า
ครับผม
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมีภาพบรรยากาศของการแถลงข่าวนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกัน
อืม
โดย Auto Salon นั้นทุ่ม 350 ล้านค่ะ ก็จะ ปลุกตลาดรถแต่งสู้พิษเศรษฐกิจและก็การเมืองนะคะ
อืมก็อย่างที่รู้กัน
ค่ะ
ว่า ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกบรรยากาศก็หลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงนี้แต่คิดว่ามิถุนาน่าจะคลี่คลายแล้วนะ
ก็ ใช่
<laughs> ใช่ไหม
เหรอคะ
อ่า
เราก็ต้องรอดูอีก 2-3 วันนี้ป่ะพี่
ใช่ใช่อ่า
จริงก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนะแล้วก็รอดูกันต่อไปว่า
ครับ อืม
จะอะไรอย่างไรนะคะ ไปจนถึงเดือนมิถุนาเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะว่า
อืม ครับ
โดยภาพรวมของการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของค่ายรถต่างๆ
ครับผมแต่
หรือว่าการจัดงานการทำอีเวนต์ต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยบางที่เขาก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างทางออโต้ซารอนเขาก็บอกว่า
อืม เขาบอกเขาพร้อม
พร้อมไม่เป็นไร
อ่า
ทุ่มไปอีก 350 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ เขาก็คาดการณ์ว่าอย่างไรก็ตามนะ ผู้ชมน่าจะทะลุล้านแล้วก็น่าจะมีเงินสะพัดกว่า 1,500 ล้านบาทนะคะสำหรับงานนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม ใช่ อืม
19-29 มิถุนายน
ซึ่งในงานเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาต้องทุ่มจัดขนาดนี้เนี่ยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะพี่
ไฮไลท์เขาคือการนำรถจากงานโตเกียวออโต้ซาลอนซึ่งถือว่าเป็นงานที่เป็นงานแต่งรถงานโชว์รถแต่งอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ที่ใหญ่ในระดับโลก
ในใช่ใช่ใช่
อีกรายการหนึ่ง
ค่ะใช่เพราะอย่าง
ซึ่งคู่ถ้าว่าไปของอย่างของอเมริกาจะเป็นงาน SEMA ใช่ไหมฮะแต่ของโตเกียวเนี่ยคู่กันก็คือเนี่ยโตเกียวออโต้ซาลอนนี่รู้กันเลย
ของโตเกียวเนี่ย คือ มันเจ๋งสุดๆแล้วล่ะของที่ญี่ปุ่นแหละ
อ่า ฮะ
นะคะ ซึ่งปีที่แล้วก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะตอนแรกพี่บอกว่าที่ต้องทุ่มเงินเยอะขนาดนี้ต้องเอารถเข้ามาหนูก็นึกว่าพี่จะบอกว่าที่ต้องทุ่มขนาดนี้เพราะว่า
ครับ ใช่
import พริตตี้เข้ามาด้วย
อ๋อพิตตี้นี่ไม่ต้อง import ที่ไหนแล้วเมืองไทยเนี่ยสุดยอดแล้ว
ไทยนี่เจ๋งสุดแล้ว
<laughs> ใช่
อุ้ยก็ตอนนั้นปีที่แล้วมีญี่ปุ่นกับเกาหลี import มาด้วยแต่
อ่า อ๋ออันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาวอะไรของเขาที่เขาต้องเอาเข้ามา
ใช่ก็เป็นสีสันนะแต่ว่าพอมาเทียบกับ
อ่า เมืองไทยนี่
เมืองไทยนี่
โอ้โหแค่สาว FHM
ของไทย
ของทางค่าย Inspire เขาเนี่ยคือค่ายสยามกีฬาเขาเนี่ย Inspire เนี่ย
สยามกีฬา ค่ะ
ก็
ชิซ้ายอ่ะต้องถอ่ยอ่ะเพราะว่าพริตตี้ของที่นู่นเขาจะออกแนวคิกขุกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ถอยแล้วใช อ่าใช่ใช่ อ๋อของเรานี่เซ็กซี่
เจอของเราสิ ต้องร้องว่า
<laughs> ไม่รู้จะว่ายังไง
กันเลยทีเดียว
นะ
นะ
ครับอ่ะส่วนรถที่ว่า
อ่ะอย่างไรก็ตามต่อเรื่องรถ
นำเข้าจากงานโตเกียวอย่างตัว Toyota 86ไอ้
ค่ะ
Japan Project ก็คือตัวแต่งของ Toyota 86 นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างหรือ Honda ตัว Fit RS Turbo ตัวนี้อย่างนี้เป็นต้นหรือ
ค่ะ
Mazda
ค่ะ
อามิมิยาอย่างเงี้ย
อืมคือที่พี่ชีพูดมานี่คือเป็นพวกตัวแบบไฮไลท์เจ๋งๆ
ไฮไลท์เขาหรือ
เด็ดๆค่ะ
แม้แต่รถไฟฟ้า Mitsubishi i-MiEV
อืม
Evolution อย่างเงี้ย
อ่าอีโวอีโว
i-MiEV มันคือรถไฟฟ้าแต่ตัวเนี้ยขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
โอ้
พอฟังว่าเป็นมิซูอีโวนะจะรู้สึกแบบว่า
ฮะ
ตัวแต่งตัวแรงตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวนี้มันรถ i-MiEV ไงมันตัวเล็กอ่ะตัวรถไฟฟ้าเงี้ยมาโหมาใส่
เออเออเออนั่นน่ะสิพี่พอมันเป็นรถไฟฟ้าแล้วเอ้ยมันจะเป็นยังไง
ใช่
นะคะ
อ่าฮะ
ก็อย่างไรก็ตามงานนี้จะเกิดขึ้นที่ Challenger Hall 23 ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ปีนี้ถือว่าจัดเป็นปีที่ 3 แล้วนะพี่ชีพนะ
อืม
ก็ดูน่าสนใจ
แต่อย่างในไทยนี่ก็มีมาเยอะนะค่ายรถซึ่งเอารถแต่งอย่างโตต้าฮอนด้ามาด้ามิตซูนิสสันซูกิอิสุ
ค่ะ มาหมด BM
ซูบารุบีเอ็ม คูเปอร์
Mercedes-Benz
อ่า
Ferrari Lamborghini Lotus นะคะ
ยังไม่รวมชุดแต่งอีกโอ้โหสปูนอย่างเงี้ย
เอาชุดแต่งอีกจัดเต็ม มาสปูน
เทคอาร์ต
ค่ะ
เอซีอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็ค่ายจักรยานยนต์ก็มาหมดนะคะดูคาตี้ยามาฮ่านะคะ ไม่ต้องห่วงเลยได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมี ผู้ประกอบการชั้นนำจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนไต้หวันมาเลเซียก็จะมาจัดแสดงสินค้าแล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งด้วย คืองานนี้
อืม
คือใครที่แบบมีรถอยู่แล้วแต่บางทีอยากแต่งอยากเสริมอยากเพิ่มเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว เพราะว่าพวกชุดแต่งเนี่ยคือมาจัดเต็มมีตั้งแต่พวกชิ้นเล็กๆยันโอ้ยจ่ายกันไปเถอะเป็นชิ้นใหญ่
อืม อย่างรถตัวใหม่ที่ใครบอกอย่าง Honda Jazz โฉมใหม่เนี่ย
ๆค่ะ
ก็จะมามีได้เห็นแน่ในงานนี้แต่ว่า Jazz โฉมใหม่เนี่ยอันนี้ก็บอกเลยว่าจะเปิดตัว
ค่ะ
22 พฤษภาคมนี้
อ๋อแล้วก็
อันนี้เสริม
เสริม22 พฤษภาแต่ในการนี้เอาไปเห็นตัวจริงกันเลยล่ะ
แต่ในงานเนี้ย จะได้สัมผัสเลย เอาไปโชว์กันชัดๆเลย
นะคะ ก็อย่างไรก็ตามใครสนใจไปกันได้ 19 ถึง 29 มิถุนายน Challenger Hall 23 Impact เมืองทองธานีนะคะ รับรองว่าจัดเต็ม นะคะ แล้วก็คาดว่า น่าจะมีคนเข้าไปชมงานครั้งนี้ก็น่าจะท่วมท้นอยู่พอสมควรเลยทีเดียว
ใช่เห็นบอกเป็นล้านที่บอกเมื่อกี้
ใช่นะคะ
ใช่ครับ
เห็นพี่ชีพบอกว่านอกเหนือจากงานออโต้ซาลอนแล้วยังมีซูเปอร์คาร์
อ่ะ ยังมีงานโชว์จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยไปได้เลยที่เมืองทอง
ค่ะ อ๋อมีแล้วเหรอคะพี่
ใช่เขาเรียก
พี่เดี๋ยววันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะที่เมืองทอง Impact
โอ้โหผมต้องบ้านแถวนั้นด้วยต้องรีบกลับแล้วสิมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
มีคอนเสิร์ตโอ้คอนเสิร์ตใหญ่ด้วยพี่คอนเสิร์ตร็อก
อ๋อ ใช่ใช่นึกออกแล้ว
คุณแฟนไม่อยู่คุณแฟนไป คุณแฟนไปคอนเสิร์ตร็อกไงคะพี่
เออโห
แล้วซุปเปอร์คาร์ก็มีอีก
ใช่
สนุกสนานกันเลยทีเดียว
Super Car and Import Car Show ซึ่งจากครั้งนี้เป็นจัดครั้งที่
อ๋อ
5 แล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ ส่วนในงานเนี่ยมาหมดทั้งค่ายรถก็อย่างที่บอกมันเป็นรถซูเปอร์คาร์กับรถนำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
grey market หรือแม้แต่รถค่ายรถนำเข้า
อ่า
อย่าง Maserati อย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็มาขนมา
ค่ะ สวยอ่ะอันนี้สวยสวย
ทุกตัว ครับผม Maserati อย่างตัวอย่างก็
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
Vanquish อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ตัว DB9 หรือตัว Vantage เนี่ยยกมากัน
ค่ะ
ครบให้ได้เลือกซื้อราคาก็มีตั้งแต่20 18 ล้าน 20 ล้าน
ค่ะ
25 ล้าน
อืม
เลือกตามสบาย หรือไม่ถ้าจะเอาแคมเปญอย่างค่ายรถนำเข้าอย่าง BLG เขาก็จะมีแคมเปญมาให้เลือกซื้ออะไรเยอะแยะรถนำเข้าทุกแบบทุกเพศดูตามในรูปครับผม
ค่ะ มาดูทำในรูปได้เลยอะ
หรือที่จะอย่างตัวสีน้ำตาลเมื่อกี้ตัวเอลแกรนตัวนี้
ค่ะ อืม
เปิดใหม่ในไทยโดยค่ายอีตันเนี่ยก็มาเปิดในงานนี้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Harrier หรือ
ค่ะ
Prado
พอเวลาพี่ชีพูดถึงว่าเป็นซุปเปอร์คาร์เนี่ยบางทีหนูจะชอบคิดถึงว่ามันต้องเป็นรถสปอร์ตรถอะไรแต่ว่า
อันนี้ Prado อันนี้เป็นรถนำเข้าครับเพราะงานนี้คือซูเปอร์คาร์และนำเข้าแต่ที่เห็นภาพเมื่อกี้คือเป็นรถ
จริงๆแล้ว อ่า นำเข้า
นำเข้า
อ่า
ครับ
ก็คือแสดงว่าเป็นรถ import ค่ะ
แต่ในงานเนี่ยมันมีซูเปอร์คาร์อย่างตัวซูเปอร์คาร์เนี่ยในงานนี้มีมาหมดมากันทั้งเฟอร์รารี่
ค่ะ เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซุปเปอร์คาร์
ตัวนี้คือจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในไทยก็คือตัวนี้นี่เป็นการเปิดตัวในฐานะที่ว่าบทกลุ่มนิชคาร์เนี่ยเขาเป็นตัวแทนก็คือ
อืม
Lamborghini
อ่า
แล้วก็ Lotus
ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาได้รับแต่งตั้งให้ขายตัวนี้ก็คือ McLaren
อ๋อแม็กลาเรน
อันนี้ก็คือตัวซูเปอร์คาร์รู้สึกตัวนี้นี่เป็นตัวใหม่เพิ่งเปิดในงานเจนีวามอเตอร์โชว์เมื่อ
ค่ะ
2 เดือนที่ผ่านมารู้สึกตัวนี้จะชื่อตัว 650S
อื
แล้วก็เครื่องยนต์
ม
3.8 ลิตร ก็ 640 แรงม้าได้มั้งข้อมูลตรงนี้ผมไม่ได้ศึกษาเลยแต่ที่ดูคร่าวๆอันนี้คือตัวที่จะมาเปิดตัวขายในไทยแล้วได้
สีเหลืองจี๊ดมาก ค่ะ ค่ะ
ทางนิชคาเนี่ยได้รับแต่งตั้งก็จะ
ค่ะ
ในงานนี้แหละเปิดตัว
คือ จะมาขายในไทยด้วย
ก็เนี่ยในงานซุปเปอร์คาร์
ในครั้งเนี้ย
บ่ายวันนี้จะเปิดแถลงข่าวเปิดตัวแต่ได้รับการแต่งตั้งแล้วก็ขาย
จะเปิดตัวแล้วก็ โอ้โห
ก็ไปชมกัน
แต่สนนราคาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ฮะซึ่งก็ประมาณช่วงนี้กำลังจะแถลง
ช่วงเนี้ยกำลังแถลงแหละ
สำหรับการเปิดตัวแบรนด์นี้ในไทย
ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะไปดูไปร่วมงานนี้ไปได้วันนี้ไปได้แล้ว
ครับผม ไปได้แล้วครับ
งานเขามีจนถึงวันที่18
ใช่อย่างแบรนด์พวกซุปเปอร์คาร์มี
นี้นะคะ
Ferrari Lamborghini Lotus
ค่ะ ค่ะ
Aston Martin ก็รถสปอร์ต
อืม
จากัว
พวก
แมคลาเรนอย่างเมื่อกี้ครับผม
ค่ะแล้วก็เป็นพวกรถ Import ทั้งหลายที่
รถ grey market ทั้งหลายที่นำเข้า
รุ่นใหญ่ๆไปพวก Harrier พวกอะไร
ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าเป็นรถแบบใช้งานสำหรับผู้ที่มีสตุ้งสตางค์ประมาณนึงแล้วก็อยากจะได้พวก Harrier พวกอะไรก็ไปดูได้เหมือนกัน
ในงานก็จะมีแคมเปญให้เลือกซื้อเยอะแยะ
ค่ะ
เห็นบอกอย่างบางค่ายเนี่ยรถพวกนี้อยู่แล้วราคาหลายเป็นเยอะแต่ดาวแค่แสนอย่างเงี้ย
เออรถเยอะ โอ้
ดาวเริ่มต้นแสนบาทอย่างเงี้ย
พี่ แล้วที่เหลือผ่อนหัวโตสิ
ว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs>
ผ่อนแบบบอลลูน ผ่อนแบบบอลลูน
มีช่องทางไฟทางด้านไฟแนนซ์เขามีช่องทางเยอะแยะ
เขามี สารพัดช่อง
ครับผมอันนี้ก็คืองานโชว์ที่เราเห็นนี่
เออ ค่ะ อ่ะ
วันเสาร์นี้สำหรับซูเปอร์คาร์ส่วนเดือนหน้าก็เจอเป็นงานของ
ซุปเปอร์คาร์ ออโต้ซาลอน
ออโต้ซาลอนกรกฎาอีกเป็นงาน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
Import อีกของค่ายกลางปีอีกงานหนึ่งอันนั้นเขายังไม่แถลง
ยัง ค่ะ อ๋อ
เรียงกัน กรกฎาใช่ไหมสิงหาอีก
ค่ะสิงหา
สิงหานี่เป็นของค่าย ยานยนต์
ยังอีกเหรอพี่
เขาเรียกว่างาน Big Sale หรืออะไรในชื่อผม อันนี้ที่ไบเทคอันนี้งานนี่
เฮ้อ
เซลล์อย่างเดียวเขาบอก
อ๋อขายแบบลดแลกแจกแถม
ว่าเลยงานนั้น
เอาเข้าไปสรุปว่าแคมเปญมีตลอด
ทุกเดือนทุกเดือน
ทุกเดือน
ครับผม
นะติดตามกันได้ใครจะซื้อรถช่วงเดือนไหนก็ติดตามกันด้วยกันละกันนะคะอ่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะงานดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับแต่จริงๆแต่ละงานก็มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ได้จะแค่ไปซื้อรถอย่างเดียวเนี่ยไปเพื่อแบบไปชมเสน่ห์ของแต่ละงานก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีค่ะที่ทางเชลเขาเปิดตัวแถลงข่าวออกมานะคะก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าเขาทำน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เป็นแบบพรีเมียมอันนี้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า จุดขายของเขาคือรักษาเครื่องยนต์ให้สะอาดเหมือนรถป้ายแดงโอ้โหอยากรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไง
อืม
เปิดตัวนะคะทางด้านเชลค่ะก็เปิดตัว Shell Pure Plus นะคะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Pure Plus นี่เป็นเทคโนโลยีแต่ว่าตัวน้ำมันเครื่องก็คือ
Pure Plus
Shell Helix
Helix
ซึ่งคนคุ้นเคย
Ultra Shell Helix Ultra นะคะเขาบอกว่าจะทำให้เครื่องยนต์สะอาดเหมือนรถใหม่ป้ายแดง
อืม
ขนาดบรรจุใน4 ลิตรราคาจะอยู่ที่ 2,245 บาทไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแพงขนาดนี้พี่ตอนแรกก็ถามพี่ชีพอยู่ว่าเฮ้ยพี่ทำไมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันแพงจังปกติเราก็จ่ายอยู่แบบในศูนย์บริการก็1,000
อืม <laughs>
กว่าบาท
อ่าฮะ
พี่ชีพบอกว่านี่มันเป็นพรีเมียม
ใช่พรีเมียมก็ถ้าตามที่เขาบอกก็คือถ้าเกิดบางเขาพูดกันง่ายเฮ้ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันแรงนะแต่อันนี้เป็นผมว่ามันเราก็ต้องไปลองดูอะนะแต่อย่างผมเนี่ยผมก็ใช้น้ำมันเครื่องศูนย์ปกติ
อ๋อ ค่ะ อ๋อฮะ
ราคา500อะไรอย่างเงี้ย
500ก็มี
เออ
ใช่เพราะถ้าเปลี่ยนในปั๊มนี่จะประมาณ500กว่าบาท
แต่ มันคือ500ก็ไล่400กว่าบาท500 ต่อลิตรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช้ได้หมื่น ใช้ได้หมื่นโลบ้าง5,000 โลบ้าง
ใช่แต่ว่าอันนั้นคือ 500คือต่อลิตรนะอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเปลี่ยนตามระยะทางเราก็เลยไม่จำเป็นต้องแล้วเราไม่ได้เป็นคนพูดปาดมากก็เลยเราต้องดูบุคลิกเราด้วยในการ
อืม อืมในการใช้รถด้วย
ทำพวกนี้ อ่า
นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบพรีเมียมเกรดซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมจากสิทธิบัตรใหม่ล่าสุดนะคะกับการผลิตน้ำมันสังเคราะห์จากก๊าซธรรมชาติที่ให้ความบริสุทธิ์เหนือกว่าน้ำมันพื้นฐานส่วนผสมหลักของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเทียบอัตราส่วนเนี่ย 75-90% แบบเดิม
อืม คุณสมบัติหลักๆของน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
1ให้ คงความหนืด
อ่า
ซึ่งความสามารถในการรักษาระดับความหนืดในน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยมแม้ในสภาวะการทำงานที่หนักหน่วงและอุณหภูมิสูง
ค่ะ
ทำให้น้ำมันเครื่องตัวนี้ หล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ได้อย่าง มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
2คือแรงเสียดทานต่ำช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
3อัตราการระเหยต่ำช่วยลดอัตราการพร่องของน้ำมันเครื่อง นี่คุณสมบัติของเขา
เขาบอกว่าคุณสมบัติ3ข้อ
ก็
หลักๆของเขานะคะ
คือรักษา
ค่ะ
ชิ้นส่วนอะไรเครื่องยนต์
เขาบอกว่ารักษาให้แบบสะอาด ราวกับรถป้ายแดงเลยทีเดียวช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงถึง
อืม
1.9% ด้วยปกป้องเครื่องยนต์ถึงขีดสุดเพิ่มสมรรถนะที่ดีเยี่ยมของเครื่องยนต์ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลเลยทีเดียวนะคะ
อืม น้ำมันตัวนี้มีรองรับทั้งดีเซลและเบนซินเพราะฉะนั้นนี่ใครใช้รถแบบไหนประเภทไหนก็
ใช่ค่ะ ก็เอาไปใช้ได้
ได้เลือกหมด ก็ต้องยอมรับราคานิดนึงก็ต้องบอกว่าราคา
ค่ะ
2,000 เท่าไหร่นะ
2,245 บาทต่อ4 ลิตร
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดใครเคยใช้กลุ่มพรีเมียมก็คงไม่ได้คิดอะไรมาก
ถ้าดีเซล 6 ลิตรก็ 2350ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มพรีเมียม
ครับผม ก็คือเป็น rate ราคานี้แหละ 2,200 2,300
ประมาณนี้ ค่ะ
อันนี้ก็คือ สิ่งใหม่ๆที่จะมา สู่ตลาดไทยว่างั้นเถอะสำหรับผู้ใช้รถ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะไปดูกันได้เปลี่ยนกันได้ที่เชลเลยใช่ไหมพี่
บางทีเราก็
ศูนย์บริการ
หรือในปั๊มเนี่ยเขาก็มี
ในปั๊มเนี่ย
ของเชลเขาก็มีเราก็นั่นได้หรือเราจะซื้อติดแล้วก็ไปเปลี่ยนถ่าย
ค่ะ ที่ศูนย์บริการ
ศูนย์ ครับ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในเบรกนี้ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเราจะมา test กันแต่ว่าวันนี้จะพาไป test มอเตอร์ไซค์นะคะคุณเจรออยู่ตอนนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะ